ช่วงนี้นะครับอยู่ในบรรยากาศ เลือกตั้ง ซ่อมกทม หรือ ไม่ก็ กำลังก่อวอร์ดที่จะมีเลือกตั้งใหม่ มาเพราะว่ารัฐบาล ก็งอนแง่นนะครับ ทีนี้ไอ้การเลือกตั้งเนี่ย ประชาชนไทยก็รู้ตัวเองนะฮะรู้อยู่แก่ตัวทุกคนรู้อยู่ว่า ไอ้ที่เลือกไปเนี่ย ไม่ได้ไปดูละเอียดละออหรอกครับ ดูคือเลือกไปก็ตามความเคยชิน ตามคนอื่นบ้าง ตามอารมณ์บ้างตามสโลแกนที่เขาโชว์ นะฮะ ตามภาพลักษณ์ที่ได้เห็น ก็เลือกไปอย่างนั้นแหละเหมือนกับทำหน้าที่หรือทำให้มันจบๆไป นะครับแต่ผลที่มัน ส่ง มันส่งผลกระทบเรา ใช้คำว่าโดยตรงเพราะว่าเป็นรัฐบาลและมีนโยบาย ทีนี้ประชาชนก็จะมีคำอธิบายให้อีกว่าเออไม่เลือกคนนี้คนมันก็เหมือนกันหมด จะมีคำอธิบายว่าเหมือนกันหมด นะ แล้วก็ไม่รู้จะทำไง จะหนีไปใช้ ระบบระบอบไหนในโลกมันก็มีอยู่แค่นี้พูดง่ายไม่มีทางหนีจำเป็นต้องอยู่ สรุปสุดท้ายคนไทยทุกคนก็คือสรุปเมื่อลงลึกๆถึงไม่ชอบแต่ก็ไม่มีทางเลือกไม่มีทางไปก็จำเป็นต้องอยู่ รับสภาพไปก็เลยต้องเลือกไป นี่คือ นี่คือก็เรียกว่า จนด้วย จำนนด้วยหลักฐาน หรือจำนนด้วยมาตราที่มีอยู่นั่นเองนะ ก็ มาแจ้งให้ทราบว่าเราเป็นกันเช่นนี้จริงๆนะฮะเป็นอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ทีนี้ผมจะมา มาบอกว่า มันมีวิธีที่ดีกว่านี้ ประเสริฐยอดเยี่ยมกว่านี้แถมถูกหลักวิชาด้วย แต่คนไทยไม่เคยได้เจอเลย ไม่เคยได้เจอไม่มีโอกาสได้ใช้เลย เพราะมัน มันเริ่มต้นผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ มันเริ่มต้นผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญเลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะยึดลัทธิรัฐธรรมนูญกันเป็นสรณะ มันก็เริ่มต้นผิดมาตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา ที่นักศึกษา ใช้กำลังไปล้ม นะไอ้การล้มนะโอ้โหโอกาสยากมากที่นักศึกษาจะล้ม ไอ้รัฐบาลที่มาจากกองทัพ ถูกงานล้มทหารนะมันเป็นเรื่องที่โอ้โหเป็นไปไม่ได้เลย นะแต่ประเทศไทยทำได้ก็ถือว่า โอ้มหัศจรรย์นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นมหัศจรรย์อย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละทีนี้แต่มาพลาดตรงไหน มาพลาดตรงนักศึกษาก็ไม่รู้หลักวิชาที่ถูก หรือไม่พวกครูบาอาจารย์ที่นำนักศึกษาก็ไม่รู้หลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ต่างกับคณะราษฎร ในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็เหมือนกัน ก็ทุกคนก็มุ่งไปเอารัฐธรรมนูญ เพราะช่วงก่อนที่นักศึกษาจะล้ม สิบสี่ ตุลา ประเทศก็ถูกปกครองโดยทหารมาตั้งสิบกว่าปี สิบกว่าปีไม่มีรัฐธรรมนูญนะสิบกว่าปี เออถามว่าไม่มีรัฐธรรมนูญทำไมประเทศมันอยู่มาได้ตั้งสิบกว่าปี แต่มันอยู่ในแบบทหารเนี่ย แล้วถ้ามันจะถ้ามันจะอยู่แบบไม่มีทหารได้ไหม เออสิบกว่าปียังอยู่ไม่ได้เลย เออผมจะให้อยู่สักสิบ สองปีอ่ะเออหรือสิบปีเนี่ยไม่มีทหาร ไม่มีทหารนะ อ่าแต่เป็นประชาชนเออเปลี่ยนจากทหารเป็นประชาชนมันก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหมเออ เอาละ แต่ทีนี้ เราจะเปลี่ยนตรงที่ว่า ไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเพราะมันผิด การที่นักศึกษาได้อำนาจมาแล้วเนี่ยแทนที่จะไปสร้าง หรือใช้ลัทธิประชาธิปไตยกลับไม่ใช้นี่คือข้อผิดพลาดนะที่นักศึกษาไม่รู้ อาจารย์ก็ไม่รู้ไม่รู้หลักวิชากันนะ พูดง่ายคิดอยู่แต่ว่าเอ้ยรัฐธรรมนูญมัน มันร่างกันมาตั้งแต่โอ้ยสมัยโบราณโบราณตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า เขียนกันมาอย่างนั้นนะ นะก็ยึดถือเชื่อถือกันมางั้นก็เลยใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ มันก็ผิดซ้ำซากไม่ออกไม่ออกจากวงจรออกจากวงจรบาทไม่ได้ไง มันผิดมันเหมือนกับไอ้ลัทธิรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้ลัทธิมันก็เหมือนกับประแจ ก็เหมือนขบวนรถไฟแล้วมีแล้วมีประแจสับรางอ่ะ ประแจสับรางรถไฟเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก มันจะโยกให้รางเนี่ยไปทางรถไฟวิ่งมาแล้วจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพูดง่ายๆรถไฟจะเลี้ยวซ้ายไปใต้หรือเลี้ยวขวาขึ้นเหนือ มันขึ้นอยู่ประแจรางอ่ะสับประแจรางอ่ะมันเป็นก้อนน้ำหนัก โยกไปข้างนึงมันก็สับปึ้งมันก็พารางเอียงไปข้างหนึ่งเวลารถไฟวิ่งมาก็ไหลไปตาม รางที่มันมาเชื่อมต่อเข้าไปทางซ้ายลงใต้ไปอย่างเงี้ย นะ ผมมักจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆว่าการที่ประเทศไทย มาในสถานที่ผิดมาเก้าสิบปีก็เพราะไปสับประแจรางผิดนั่นเองไปเลือกลัทธิรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันสับประแจรางไปทางใต้รถก็เลยวิ่งลงใต้ แต่เราจะไปเป้าหมายที่เราจะไปคือทางเหนือ ซึ่งประชาธิปไตยอยู่ทิศเหนืออันนี้สมมุตินะสมมติว่าประชาธิปไตยในที่ถูกหลักมันอยู่ทางเหนือ แต่พอออกจากสาวหัวลำโพงมาปุ๊บ มาเจอคณะราษฎร มันผลัก มันเอาประแจสับประแจรางไปทางใต้ สับไปอีกข้างหนึ่งจากขวาไปซ้ายก็ลงใต้รถวิ่งมาก็เลยเลี้ยวซ้ายไป ก็เลยลงใต้มา ลงมาตั้ง เก้าสิบปีอ่ะ ถ้าเทียบเป็นรถไฟก็คือ ลงมาตั้งเก้าร้อยกิโล เก้าร้อยกิโลนะถึงตรงจังหวัดไหนก็ช่วยบอกหน่อย นะ แล้วตลอดระยะเวลาเนี่ยที่เราวิ่งมาในเก้าสิบปีเนี่ยแต่ละโบกี้เนี่ยก็คือแต่ละขบวนแต่ละสำนักแต่ละพรรคแต่ละกลุ่มแต่อะไรมันก็จะมีเจ้าของเหมือนเจ้าของโบกี้อ่ะ เจ้าของโบกี้ก็ ทุกเจ้าของโบกี้ทุกสำนักทุกพรรคการเมืองทุกกลุ่มทุกสถาบันถูกลากมาหมด ถูกหัวจักรลาก ลากลงใต้ ซึ่งก็คือรัฐธรรมนูญนั่นเองรัฐธรรมนูญก็คือหัวจักรมันลากลงใต้มา ถึงแม้ท่านจะเปลี่ยนเปลี่ยนนะ เปลี่ยนหัวจักรเปลี่ยนหัวจักรก็เปลี่ยนรถจักรรถรถมันตัดหัวจักรได้เนี่ยเปลี่ยนเอาหัวจักรเนี่ยเปลี่ยนดีเซลมั่งเป็น ขนฟืนมั่งเป็นอะไร เปลี่ยนมายี่สิบละหัวจักรก็เหมือนเดิม นะหรือเปลี่ยนคนขับก็ได้เออเอาคนขับออกเอาคนขับใหม่ไปแทน คนขับจากไอ้โบกี้นี้ นะครับ ก็ ก็เปลี่ยนหัวจักรเปลี่ยนเจ้าหน้าที่อะไรมันก็เหมือนเดิมไม่ไม่ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง เข้าใจภาพที่ผมอธิบายนี้ให้เห็นว่าเออประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับหัวรถจักร ก็ไม่ต่างกับขบวนรถไฟที่ มุ่งจะไปทิศเหนือแต่ ไปเชื่อหรือมี คณะราษฎรมาตัดรอน คือรอเจ็ดเนี่ยเขานั่งรออยู่เขานั่งรอหัวลำโพง จะไป ทิศเหนือ นะฮะ เพราะว่าการที่จะสร้างประชาธิปไตยมันมัน ไม่ต้องรีบร้อนเพราะประชาชนยังไม่มีความรู้จะต้องให้องค์ความรู้ค่อยๆให้องค์ความรู้ไปเรื่อยๆเขารู้มาตั้งแต่รอเจ็ดแล้วนะไอ้รอห้าแล้วนะ แล้วเขาก็พยายามทำกันแต่พอรอหกมาถึงรอหกก็ เจอสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะก็เลย นั่นแหละมันมีปัญหาของโลกเข้ามาด้วย สมัยรอห้าก็เตรียมแล้วแต่เนื่องจาก ยังไม่พร้อมเลยอ่ะโรงเรียนก็ยังไม่มี มันต้องค่อยๆไป นะมีผู้มาแนะนำให้รอห้าทำการปฏิวัติเลยรอห้าก็บอกว่าจะปฏิวัติได้ไงฉันเป็น คนอยู่ เป็นผู้คุมอำนาจอยู่ปฏิวัติก็ปฏิวัติตัวเอง มันก็ตลก เพราะนั้นจะใช้คำว่า reform เลย reform ตัวเองกำลัง reform อยู่ reform ไปแล้วก็พอดีนะ หมด อายุขัย แล้ว รอหกสานต่อพอดีเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่า ก็เลยเปลี่ยนธงชาติเปลี่ยนสีธงชาติใหม่ นะให้สีเหมือนกับชาวยุโรปก็คือแดงขาวน้ำเงินนั่นเองนะ เสร็จแล้วพอมารอเจ็ด กำลังจะทำกำลังปูพื้นฐานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนประชาชนก็ยังไม่รู้ก็ค่อยๆปูโดยให้มี อ่า มี สุขาภิบาล แล้วก็ ทางระดับชาติก็ให้มีองค์องค์ องคมนตรีใช่ไหมฮะ องคมนตรีเดี๋ยวเรียกอะไรนะ สภา สภา อ่าผมลืมชื่อไปแล้วอายุมากแล้วความจำไม่ค่อยดีแต่เพราะอายุมากนี่แหละข้อมูลมันเยอะเนี่ยแหละจึงต้อง เชิญชวนศิลปินเชิญชวนนักกีฬาเชิญชวน อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายช่วยมา ดูงานผม นะฮะดูรถไปสองเนี่ยแล้วก็ช่วยอธิบายประชาชนเพราะผมคนเดียวนี่มัน บางทีมันช็อตข้อมูลมันเยอะ อธิบายแล้วก็พูดก็ไม่ไม่ใช่นักพูดไง เป็นนัก หลักการเป็นนัก นัก ปฏิวัตินะมีใช้หลักการ โดยผมมีคุณสมบัติอยู่สี่ประการ การที่หนึ่งคือ มีหลักวิชาที่ถูกต้องที่จะสร้างประเทศนะ ให้เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ก็ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยก็ได้เป็นประเทศเผด็จการก็ได้เป็นประเทศมหาอำนาจ ก็ได้ผมเลือกที่จะสร้างเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นะ สอง มีวิสัยทัศน์ที่ใช่ที่จะวางตำแหน่งประเทศไทยอยู่นะตำแหน่งไหน นะ มีวิสัยทัศน์ที่ใช่ ก็ ก็คือมีมรรคหนึ่งทำมรรคหนึ่งให้แจ้ง นะครับ สาม มีความสามารถ ที่จะแปลง ไอเดียทฤษฎี นะ ต่างๆออกมาเป็น นโยบายหลัก แล้วก็มีแผนปฏิบัติ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีอย่างเงี้ย แล้วก็อันที่สี่ก็ มีนวัตกรรมที่จะตามมา สามารถสร้างนวัตกรรมขึ้นมาได้นะครับอันนี้คือสมบัติที่ผมมี แต่มันจะมีหลักฐานให้เห็นไหม อันนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เพราะประเทศไทยเนี่ยมันปิดช่องทางหมดไม่ส่งเสริม นะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนไม่ให้เงินสนับสนุนมันก็ไม่มีหรอกครับแต่ถ้า ไอเดียผมนี่ไปอยู่ในประเทศที่เขาส่งเสริมประชาชนอย่างเงี้ยสนับสนุนประชาชนที่มีไอเดียสร้างสรรค์ มันก็จะเกิดก็จะมีก็แค่นั้นเองท่านไม่ต้องไปถามว่าเอ้ยคุณไม่มีหลักฐานผมจะเชื่อคุณได้ยังไง ไอเนี่ยคนไทย ติดกับดักตัวเองนะฮะ เขาไม่เอาหรอกหลักตรงหลักฐาน เรียนจบเรียนอะไรไม่ต้องหรอกครับ เอาเป็นว่า คุณมีไอเดียมีวิธีการเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะจริงๆแล้วเขาต้องการวิธีคิด วิธีมาก่อนนะ ไอ้พวกนั้นมันตามมาทีหลังนะวิธีมาก่อนนะไม่ต้องไปถามหา ตรงนั้นหรอกครับ หาวิธีหาเจอไหมล่ะวิธีวิธีมันสำคัญกว่านะครับ นะวิธีคือมรรคหนึ่งอ่ะจงทำมรรคหนึ่งให้แจ้งก่อน นะแล้วที่ที่เหลือมัน ไอ้มรรคทั้งหลายมันจะตามมารับใช้เอง แต่ผมก็กำลังพูดอยู่กำลังรับใช้มรรคที่สามกำลังพูดอยู่ส่วนในคิดเนี่ยคิดเรียบร้อยแล้ว นะมรรคสองคิดไว้แล้วแล้วก็เป็นผัง ซึ่งจะอธิบายเป็นผังให้ท่านเข้าใจท่านดูผังแล้วจะเข้าใจได้ง่ายเร็วไว ถ้าอธิบายเป็นตัวอักษรนี่มัน ขยายความแล้วมันก็ยังงงๆกันอยู่แต่พอเจอผังที่ผมอธิบายแล้วจะ เข้าใจได้ง่ายเร็วไวขึ้นนะเห็นภาพ แบ่งแยกชัดเจนอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เมื่อมีผังเรียบร้อยแล้วท่านก็ต้องเข้าดูในคลิปวิดีโอ ทีนี้ผมมาทำหน้าที่ผังไอ้มรรคที่สามอยู่มาพูด พูดเพื่อให้ท่านเกิด ปัญญาอธิบายทั้งผังทั้งพูด เมื่อท่านเกิดปัญญาแล้วก็ท่านจะลงมือละท่านก็จะทำตอนที่สี่ละ มรรคที่สี่คือทำละมรรคที่สี่คือการทำ ก็คือลงไม้ลงมือสมัครเลยเป็นสี่ภูมิพล พอสมัครเป็นสี่ภูมิพลคราวนี้ละ ก็ถือว่าท่านได้ทำมาหากินแบบชั้นสูงละเป็นการเลี้ยงชีพชอบละอ่าก็จะเป็นมรรคที่ห้าเลี้ยงชีพชอบด้วย อาชีพชั้นสูงเลยก็คือ ลงทุนเป็นรัฐบาลตลอดชีวิตลงทุนเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจ ลงทุนปกครองประเทศเอง นะเป็นแบบนี้นี่คือการ ลงทุนแบบชั้นสูงทำมาหากินแบบชั้นสูงเลี้ยงชีพชอบไง เมื่อท่านได้ลงทุนสมัครเป็นสี่ภูมิพลแล้ว ด้วยการไป เข้า เข้าไปฉีดเข็มที่สี่เหมือนกับ การฉีดฉีดวัคซีนอะเหมือนกัน ตัวประเทศก็ป่วยจำไว้นะตัวประเทศก็ป่วย อ่าป่วยมานานตั้งเก้าสิบปีติดเชื้อไวรัสเผด็จการมาเก้าสิบปีประเทศก็แค่แก่น ตกต่ำ ย่ำแย่หมดสภาพ จาก จากที่เชิดหน้าชูตาแข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งใหญ่อะไรมันก็เหมือนคนป่วยอมโรคอ่ะนี่คือประเทศไทยที่เป็นอยู่ เพราะอะไรก็นี่ไงฮะ เพราะเรากินอาหารพฤติกรรม บริโภคที่ผิดเพราะรัฐธรรมนูญอ่ะเหมือนกับ คำแนะนำในการปฏิบัติตนอ่ะ ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญก็ผิดเพี้ยนอย่างเงี้ย นะ ร่างกายแค่แก่นไม่แข็งแรงเพราะนั้นก็ทำไม ก็ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับอ่าเพราะมันเป็นโรคไปแล้วรับโรคเชื้อโรคเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำการ สร้างวัคซีนให้แข็งแรงแข็งแกร่งให้กับตัวประเทศเพราะนั้น การจะฉีด วัคซีนให้กับตัวประเทศก็ถือว่าเป็นเข็มที่สี่ เพราะนั้นทุกคนก็ไปที่เดิมนั่นแหละเหมือนฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม พอเข็มสี่ แทนที่จะฉีดให้ร่างกายกลายเป็น ฉีดให้ตัวประเทศโดยการบันทึกภาพของท่าน การบันทึกใบหน้าของท่านคือการสมัครไปเรียบร้อยแล้ว สมัครไปแล้วมีชื่อมีแซ่มีอะไรเรียบร้อยแล้วมีพร้อมแสดงเจตจำนงเรียบร้อยนี่นี่คือการสมัครทางดิจิตอล ส่วนทางฟิสิกส์นั้นต้องไปทำที่ตำบลของท่าน นะ ทุกๆตำบล ทำที่ตำบลทำที่วัด วัดก็จะเก็บใบแสดงเจตจำนงของท่าน ตำบลของท่านท่านก็ทำ มีเวที commitment โดยทำภายในวัด นะที่นี่กำหนดให้ทำภายในวัดนะเพราะว่าที่นี่ทำถูกหลักวิชาแล้วเราจะสร้างรัฐพุทธ ไม่ต้องไปทำนอกวัด เพราะเราไม่ได้มาโกหกหลอกลวงเหมือนพวกม็อบพวกจัดตั้งพวกอะไรพวกนั้นมันทำนอกวัดแต่ที่นี่ทำในวัดเลยเพราะที่นี่เป็น ของแท้ของจริงของถูกหลักวิชาอ่าเพราะนั้นกำหนดทำในวัด นะฮะ อ่าเพราะนั้น เมื่อทำในวัดแล้วพูดในสิ่งที่ถูกต้องประชาชนเข้าใจแล้วอย่างเงี้ย แล้วพระก็ทำ พิธีสวดให้ เพื่ออัญเชิญธงของแต่ละตำบลนะแต่ละวัดแต่ละตำบลก็ทำพิธี สวดอัญเชิญธง ธงธรรมธิปไตยก็จะปักลงยัง นำไป ติดตั้งที่ สถานที่ หรือออฟฟิศใหม่นั่นเองออฟฟิศในตำบลนะครับ จริงๆที่นี่ใช้ออฟฟิศของอบตได้เลยเพราะที่นี่กำหนดไม่ใช้อบตอยู่แล้วอบจอบตนี่ของผิด ของไม่ถูกต้องของไม่ควรมี ของที่มันเสริมเกินไม่จำเป็น ของเป็นอนุมูลอิสระไม่รู้มีมาทำไม <laughs> ในประเทศไทยไม่ไม่เขาไม่รู้หลักวิชาก็เลยมั่วกันอยู่อย่างนี้ละมันเลยไปย้อนไปแย้งไปขัดแย้งกันไป ไปซ้อนกันอย่างเงี้ยนะแต่ประเทศไทยมันประเทศปลอมชอมไงไปดีประนอมมันก็ได้อยู่กันได้นะตาเฉยอะ พูดง่ายเราอยู่กับสิ่งที่ อันตรายเราอยู่ได้เฉยอยู่ที่เป็นพิษเราก็อยู่ได้เฉย อยู่กับสัตว์ร้ายเราก็อยู่ได้เฉยเพราะเราเป็นประเทศประนีประนอม นี่คือลักษณะของประเทศไทย มันเลยไม่เปลี่ยนแปลงยากที่สุด เลยเปลี่ยนช้าที่สุดในโลกอ่ะประเทศหนึ่งเขา เปลี่ยนเร็วเขาตั้งหลักเป็นจนประเทศพัฒนาไปแล้วในในรุ่นเดียวกันก็คือ อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนเธอร์แลนด์ นะ สเปนนี่แหละนะอย่างเงี้ยญี่ปุ่น อังกฤษอเมริกาอย่างเงี้ยเขาเป็นชาติพัฒนากันหมดเรียบร้อยแล้วในรุ่นเดียวกันเราอยู่ในรุ่นนั่นแหละ แต่ทำไมเรายังเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่ไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนานะครับไอ้คำว่าเราเป็นประเทศกำลังพัฒนานี่นี่คือการหลอกตัวเอง ไอ้พวกเขียนรัฐธรรมนูญนี่หลอกท่านบอกท่าน นะพวกนักวิชากงวิชาเกินหลอกท่านทั้งนั้นแหละ ไอ้ตัวตนที่แท้จริงคือเป็นชาติด้อยพัฒนา เป็นอย่างแท้จริงแต่เขาไม่ยอมรับคนไทยไม่ยอมรับรับไม่ได้ เพราะเห็นโทนโท่คาตาว่าประเทศมันเจริญทันสมัยที่สุด นะมันจะเป็นด้อยพัฒนาได้ยังไง <laughs> เขาไม่ได้จัดไอ้ตรงที่ความเจริญ นะเขาจัดที่ตัวผู้ปกครอง ว่าคุณปกครองด้วยหลัก ประชาธิปไตยที่ถูกหลักไหม อ่าถ้าคุณทำไม่ถูกหลักคุณยึดรัฐที่มนูญคุณก็เป็นเผด็จการนะคุณก็เป็นประเทศด้อยพัฒนาแล้วอาการคุณก็เห็นมันเป็นอย่างนี้นี่ไงที่คุณย้อนแย้งคุณงงกันอยู่เนี่ยว่าประเทศเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรก็เพราะอย่างนี้แหละ side effect ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้อ่าเขาจึงไม่ให้เป็นไงท่านจึงเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่อย่างแท้จริง นะไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนา อเมริกาก็ แสดงออกชัดเจนเลยเห็นไหมเขาไม่เชิญอ่ะ เขาไม่เชิญแล้วท่านหาคำตอบไม่ได้เลยสื่อก็หาคำตอบไม่ได้ สื่อเองก็หลงทางไม่รู้เรื่องไม่รู้หลักวิชาที่ถูกเหมือนกัน ก็จึงพาประเทศวนกันอยู่เงี้ยไม่รู้จบ นะแล้วเสร็จแล้วคนแรงงานไม่มีศักดิ์มีสีไม่มีตำแหน่งไม่มียศไม่มีอะไรเลย ไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเป็นแค่คนแรงงานอ่ะเฮ้ยแล้วมันมาบอกว่าประเทศผิดอย่างเงี้ย โอ้ท่านรับกันไม่ได้ทั้งประเทศ ผมรู้ท่านรับไม่ได้หรอก นะ แต่ท่านปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าเอ้ยทำไมเราเดินทางมาเป็นอย่างนี้ผิดอย่างนี้เพี้ยนอย่างนี้ จะรับก็ขายหน้ากลัวขายหน้าเออ แบบนี้ก็มีนะ <laughs> มันต้องจริงจริงใจดีครับผิดก็ผิดขายหน้าก็ขายหน้าก็ยอมรับแค่นั้นเองอะเออ เป็นลูกผู้ชายต่างหากไอ้นี่ไม่ยอม ไอ้นี่เป็นตัวอีแอบกันทั้งนั้นนะทั้งประเทศไม่กล้ายอมรับ ปลายขายหน้าหมด เป็นประเทศด้อยพัฒนาดิโอ้ยอัดมาขายหน้าก็ ท่านยอมรับไปเถอะยอมรับไป แล้วก็ตั้งหลักใหม่ก็แค่นั้นเอง นะผมมาแนะนำให้ยอมรับแล้วก็ตั้งหลักใหม่คราวนี้ตั้งหลักหลักที่ผมพาไปเป็นมันก้าวล้ำไปเลย มันก้าวล้ำไปจากไอ้ประเทศกำลังพัฒนาและประเทศพัฒนาแล้วอย่างอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันเราจะข้ามประเทศเหล่านี้ ไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เป็นชาติก้าวล้ำพัฒนาเลย เป็นประเทศก้าวล้ำ beyond ไปเลยนะก้าวล้ำนะไม่ใช่แบบที่โลกก็เป็นอยู่นะเราจะเป็นต้นแบบโลกเป็นชาติแรกเลยที่ beyond ไปเลยที่ประชาชนปกครองตัวเองได้ใช้ระบบระบอบการปกครองใหม่ใช้ระบบการเงินใหม่ใช้ระบบการค้าใหม่วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่สร้างเมืองสี่สไตล์ เมืองสี่สไตล์จะเป็นจุดในพวก ไฮเทคทั้งหลายให้มันมีแค่หนึ่งหนึ่งที่สี่อย่างเงี้ยมีใครบอกท่านไหมมีใครมาแก้เกมให้อย่างงี้ไหมไม่มี มีที่นี่ที่เดียวเราบอกว่าต้องจัดการไอ้พวกไฮเทคทั้งหลายอยู่แค่หนึ่งในสี่นั่นเอง และประชาชนหมุนเวียนกัน หมุนเวียนกันรอบต่ำสุดคือหกเดือนหกเดือนก็ย้ายมา เมืองที่มีสี่สไตล์ทุกคนย้ายหมดแล้วแต่ใครจะเลือกรอบหกเดือนหนึ่งปีปีครึ่งสองปีสามปีสี่ปีไม่เกินสี่ปีทุกคนต้องต้อง move ต้องย้าย นะ อย่างผมนี่ชอบเมืองย้อนยุคอยากอยู่ยุคกรุงศรีอยุธยาผมก็อยู่อย่างสบายๆแบบคนโบราณยุคกรุงศรีอยุธยา แต่อยู่ได้ไม่เกินสี่ปี อ่า หรือไม่ก็จับฉลากเลือกกันใครจะได้หกเดือน ปีครึ่งอะไรก็ว่าไปก็หมุนเวียนกันอย่างเงี้ยอ่าเมืองไฮเทคท่านเจอแน่แต่ว่า มันจะมีอิทธิพลอ่ะมันจะมีอิทธิพลควบคุมประเทศอ่ะไม่ได้ เหตุที่สร้างอย่างนี้เหตุที่มีสี่สไตล์เพราะไม่ต้องการให้มี New World Order ไม่ต้องการให้อยู่ภายใต้ New World Order อ่าต้องการเป็นอิสระต้องการศักดิ์ศรีของมนุษย์สูง ไม่มีต่ำ ถ้าท่านไม่ทำตามผมนะท่านก็จะถูก New World Order มันควบคุมหมด New World Order มันคุมการเงินอ่ะเงินมันคุมเทคโนโลยีเทคโนโลยีคุมรัฐ รัฐคุมประชาชนก็เนี่ย ท่านอยู่ในวงจรอุบาทอย่างนี้จะอยู่ไปทำไม นะท่านก็ต้องมาสร้างวงจรใหม่ที่เป็น วงจรของกัลยาณมิตรอ่ะ นี่คือบทบาทของประเทศไทยที่ประกาศต่อเวทีโลก และการที่เราสร้างสี่สไตล์อีกสไตล์หนึ่งเป็นสไตล์ที่รักษาโลกอ่ะ เป็นเมืองตามภูมิศาสตร์อ่ะ มันจะเยียวยารักษาโลกในขณะนี้โลกกำลังมีภัยพิบัติจาก ความเพี้ยนของโลกอ่ะก็เพราะว่ามันแสวงหา กำไรกำไรกัน มากมาย นะ ก็เพราะมันเป็นทุนนิยมมันแสวงหามันไม่สนใจว่าโลกจะเป็นยังไงพอโลกเป็นแล้วเป็นยังไง ก็ไม่สนใจอยู่ดีอะนะก็ยังเตบี้ตะบันที่จะแข่งกัน เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงมาเบรกมาหยุดไง มาเบรกมาหยุดเพื่อที่จะเยียวยาโลก ก็มีเมืองเมืองหนึ่งเมืองเยียวยาโลก อีกเมืองเมืองหนึ่งเป็นเมืองไฮเทคไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกไฮเทคนี่แหละมันทำให้โลกมันเพี้ยนก็เบรกมันเสียให้มันอยู่แค่หนึ่งในสี่ เสร็จแล้วไอ้ศักดิ์ศรีมนุษย์ก็เอา ขึ้นมาเป็นเมืองย้อนยุคแล้วก็เมือง กีฬาเป็นเมืองของมนุษย์ศักดิ์ศรีมนุษย์มนุษย์มันจะมีอยู่สามเมือง เมืองย้อนยุคเมืองกีฬาแล้วก็เมือง รักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศของโลก เป็นเมืองตามภูมิศาสตร์เพราะฉะนั้นสามเมืองเนี่ยประชาชนอยู่เป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์เลย อ่าพวก เอ ไอ ไม่อยู่เหนือกว่าแต่ เอ ไอ เราจัดให้มันอยู่เมืองไฮเทคอยู่หนึ่งในสี่นั่นเอง ถ้าว่ามันจะยิ่งใหญ่หรือเราจะเป็นพึ่งพาก็แค่ ให้มีได้แค่ครึ่งหนึ่งให้มีได้แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่แล้วมันจะกลายเป็น balance กันอ่ะมันกลายเป็น balance กัน อ่ะเราต้องการให้อยู่แบบ balance กันอย่างเงี้ยไปนี่คือเป้าหมาย นะที่ประเทศไทยวางเอาไว้ให้เป็นชาติกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง เราจะอยู่กันแบบนี้ แล้วในอนาคตเนี่ยประชาชนจะเป็นผู้เลือกเองว่า ทุนนิยมควรจะเจริญต่อไปไหม หรือ พอเพลงจิซึมควรจะเจริญต่อไปเป็นเรื่องของประชาชนนะในโลกอนาคตหลังจากสิบปีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น งานนี้งานเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนั่นเองเรื่องเป็นงานใหญ่สเกลใหญ่ ประชาชนยัง ไม่รู้สึกหรอกไม่รู้สึกสาดังนั้นต้องเชิญอินฟลูเอนเซอร์เชิญยูทูบเบอร์เชิญ ศิลปินเชิญนักกีฬา มาอบรมกันใหม่ นะที่ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง อบรมกันใหม่เพื่อท่านจะได้เข้าใจ concept ที่ถูกแล้วก็ไปอธิบายท่านก็ไปอบรมอีกทีหนึ่งกับประชาชนประชาชนก็ได้เข้าใจ เนี่ย แล้วก็เชิญนะครับศิลปินทั้งหลาย มาที่นี่เลยนะครับเพราะท่านไม่มีงานอยู่แล้วเงินมันฝืด จัดงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรกีฬากีฬาก็ไม่มี มารับงาน job ของแอดธรรมาธิปไตยเนี่ยนักปฏิวัติเนี่ยท่านก็จะมี งานอยู่ตลอดเวลาเพราะต้องอบรมประชาชนกันทั้งประเทศเลยหมุนเวียนกันไปตามภูมิภาคต่างๆก็จะเกิดการเงินสะพัด โดยเฉพาะการสร้างเมืองสี่เมืองอ่ะยี่สิบเมืองอ่ะ มันเงินสะพัดแน่นอน <laughs> ท่านไปหาที่ไหนไม่ได้ไม่มีไม่มีโมเดลไหนที่จะ ทำให้กระแสเงินมันไหลหมุนเวียนได้หลายๆรอบอย่างที่ผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ say yes แค่นั้นเองอ่ะมันจะเกิดตามที่ผมออกแบบไว้ให้ แล้วควรจะ say yes อย่างรวดเร็วเพราะโลกยุคสมัยใหม่นี้ ช้าไม่ได้ยุค เอ ไอ ใคร say yes ก่อนยึดแพลตฟอร์มได้ก่อนก็ winner take all ได้หมดเลย นี่คือกฎเกณฑ์ของโลกยุค เอ ไอ นะต้องรีบยึดแพลตฟอร์มแล้วจะได้ winner take all ทั้งหมด ต้องรีบช้าไม่ได้ นะ นะชาวบ้านฟังผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะ <laughs> เพราะนั้นต้องเอาศิลปินที่ท่านชื่นชอบเนี่ยแหละมาอบรมกันใหม่แล้วก็ไปอธิบายบนเวทีกัน นะอย่างเช่นศิลปินชาวบ้านอย่างอีสานเนี่ย นกน้อยวลัยพรนะ ตลกตลกเนี่ยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ก็มาเลยมาไปพูดไปอธิบายกันมาแซวกันให้สนุกสนานว่า ของระบบใหม่เป็นยังไงระบบเก่าเป็นยังไง เออทำไมทำอย่างนี้ทำไมประยุทธ์คิดอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้เออเนี่ยให้สนุกสนานแล้วจะได้เข้าใจว่าเออใหม่ก็เป็นอย่างนี้มีทางเลือกใหม่แล้วนะ อย่างเงี้ยมันจะได้เร็วเข้าใจเร็วไว นะก็เชิญศิลปินทุก แผนกทุกแขนงก็มาปรับ ตัวกันใหม่ปรับ ไม่ต้องไปปรับทัศนะอย่างที่รัฐบาลตู่เขาทำอันนี้มาปรับ วิสัยทัศน์ เขาเชิญมาปรับวิสัยทัศน์มันต่างกันนะครับ เพื่อที่ท่านและประชาชนทั้งหลาย อาจะได้ความมั่งคั่งถาวรไปเลย เป็นการลงทุนทำมาหากินแบบชั้นสูง ส่วนศิลปินทั้งหลายดาราดารานักกีฬาก็จะมาทำหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำหน้าที่ปรับวิสัยทัศน์ ของประชาชน จะได้เข้าใจกันง่ายเร็วไวประเทศก็จะได้เกิดใหม่ทันทีแล้วท่านทั้งหลายจะได้พบประเทศไทยตัวจริง นะซึ่งมีตัวจริงอยู่แต่ ทำอย่างไรจะค้นหาเจอทำอะไรจะ เปิดเผยออกมาได้ให้ได้เห็นกัน ทำทำอย่างไรจะได้สัมผัสประเทศไทยตัวจริงทันที หลังจากเราอยู่กับประเทศไทยตัวปลอมมาเก้าสิบปี เหลือสิบปีต้อง ต้องตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วในสิบปีเนี่ยเพื่อให้เป็นชาติไทยมหาอำนาจจริงๆเราจะเตรียมฉลอง ร้อยปีประเทศไทยกัน ขอเชิญทุกท่าน ตื่นได้แล้วครับที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ